พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
ห้วยหาเอ้ยจืนเบิดไว้
กินหยังพ่อใหญ่หลากินแน่
ห้วย มันกินบ่ได้
หยัง
ปุ๋ยตัวนี้
เป็นจังซี่
บ่แม่นแนวกิน
ปุ๋ยที่เป็นจังซี่พ่อใหญ่
ปุ๋ยน้ำอย่างดีกำลังเบิ่งอยู่นี่มึงอ่านออกบ่
บ่
พ่อใหญ่ก็อ่านบ่ออกคือกันเอา ไปให้พ่อใหญ่มึงอ่านเด้ออืม มื้อแลงพ่อใหญ่จังสิฉีดมึงอย่าไปกินเด้อล่ะนี่คือสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตราสวนโสภาฉีดเข้าพืชสวนพืชไร่ยางพาราของแท้แน่นอนอีหลี พุ่นนะ
ไม่หยังพ่อใหญ่
เขางามทั้งนี่บ่งามพ่อเม็ดเนี่ย
แม่น
มึงใกล้ตายแล้ว
เป็นหยังพ่อใหญ่
มันบ่ฉีดยานั่นแล้วเบิ่งพี่ทั้งพี่หน้าเฮาเป็นไดงามบ่บาดนี่ของแท้
เออมันก็งามคือเจ้าว่าอยู่แต่ละพ่อใหญ่ปวง เพิ่งฉีดไปอาทิตย์ว่าได้ไดหั่นน่ะ
มันสิบ่ต่างได้จังไดก็ยังว่าของแท้
เออ แม่นอีหลีเบิ่งนั่นล่ะ
เขาค่อย
ต่างกันคัก
เฮ้ยก็บ่ฉีดยาเนาะ
เฮ้ยข่อยละว่ามันเจ้าตัว
มันสิตัวจังไดของแท้เด้นี่แม่คนทักกันสิตัวกันได้จังได
เฮ้ยเสียแล้วล่ะต่างกันคักเบิ่งแน่ ของข่อยแดงว่ามันไม้ฝรั่งอะโลดเว้ย
เออก็ละว่าอยู่ เบิ่งแน่ไปหยังนี่ฉีดวันนั้นพ่อสองอาทิตย์ได้ดิแม่งามคัก นี่อีหยังนี่
กะเข้าละละจักสีจักไดมันจังสีงามแต่นี้จ้ะนี่
กะสีดจ้ะแม่ เห็นว่าเขาข่อยนั่นน่ะ
โอ้ยงามคือของเจ้าของดี
โอ้ยของข่อยก็งามกันใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนี่
โอ้ยก็สิได้ใส่ตัวต่างกันกระดอเบิ่งแน่
โอ้ยหาซื้อมาใส่รถทิศ
อืม
บ่แพงสีข้าวเดียวนี่เห็นบ่งามเขียว
แม่นแม่นแม่นอยู่
เห็นบ่มองคุณตะกี้แหงเหี่ยวแดง นี่คือกันเลยล่ะกับหน้ามึงตะกี้
ข่อยก็ว่าสิซื้อมาใส่แต่ละอยู่นี่
ไปหาซื้อมาใส่มึงอย่าว่าซื่อๆ คันบ่งามมาปาดคอกูโลด
เออตะกี้แห้งเหี่ยวเนาะเขาเจ้าบางพุ่น
ไปเบิ่งอยู่ดีทิศมันกำลังสัตว์สูงขวดเดียวนี่สีดได้เบิดทุงสาหน้ามึงแถวเดียวนึง
โอ้ยก็สิซื้อมาใส่อยู่ดีละไปะเมีย
ไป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 หาซื้อมาใส่ยังสิแพงคือหลายภาษาเงินของแท้ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชยูนีคตราสวนโสภามีส่วนประกอบอะมิโนแอซิดที่จำเป็นสำหรับพืชสิบแปดชนิดเหมาะสำหรับข้าวนาปีนาปังพืชไร่พืชสวนมันสำปะหลังยางพาราเร่งรากฟื้นต้นเร่งใบเขียวบำรุงผลสำหรับพืชทุกชนิดยูนิค
นี่ของแท้แน่นอนอีหลี